สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตั้งอยู่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่อันเป็นธรรมภูมิที่งดงาม รายล้อมด้วยทิวเขาสูงสลับซับซ้อน มีความงดงามของเจดีย์ คือลวดลายการตกแต่งด้วยกระเบื้องหินสีต่างๆดูงดงามแปลกตา รวมทั้งองค์
ครัว ไม่ใช่จะไปไม่ทันครอบครัวบอกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับโฆษก
พระพุท ธรูปสีขาว ประดิษฐานเรียงกัน5องค์ มองเห็นโดดเด่นแต่ไกล
ครอบครัวก็กำลังนั่งทานอาหารพอดีเลยโฆษกได้พอดีจากปัจจัยใส่ตู้เลยครับขอที่ จากจังหวัด
เจดีย์พระธาตุผาแก้ว วัตถุประสงค์ในการสร้างเจดีย์เพื่อถวายเป็น
สุโขโมทนานายบุญยฤทธิ์ลามาศพร้อมด้วยลูกหลานทำบุญที่ดินถวายวัด
พระราชกุศล ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
100 ตารางวา
ทรงครองราชย์
เป็นจำนวนเงิน
ครบ
100 บาทเจ้าค่ะสาธุ
60 ปี และเป็นที่สืบ พระศาสนาให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทย
พระรักษา
เพื่อประโยชน์แก่มนุษยชาติ ขอประทานโทษ เพื่อประโยชน์แก่มนุษยชาติและคนรุ่นหลัง ได้มีโอกาสเรียนรู้ต่อไปบนยอดเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งได้ประทานมาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ความพิเศษของเจดีย์คือลวดลายการตกแต่งด้วยกระเบื้องหินสีต่างๆ ดูงดงามแปลกตา บริเวณใต้ฐานเจดีย์ใช้เป็นที่เก็บ
ได้เลยลูกหนึ่งลูกนะลูกหนึ่ง
รวบรวมหลักธรรมคำสอน
ใส่ตู้ให้ลูก
พระปริศนาธรรม
อธิษฐานเลย
และเป็นที่
จะเอาให้การแพทย์ดีใช่ไหม
เจริญสติภาวนาสำหรับ
ดูให้การแพทย์
พุทธศาสนิกชนทั่วไปและในนามของเรา
หยิบเลยลูกเอาสีอะไร
Madam Kapi Tanner
ครับ
เป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ไปพึ่งบารมีนะคะ ไปชมความสวยงาม สวยที่สุด เท่าที่เคยเห็นมานะคะ สวยงามมาก พุทธศาสนิกชนไม่ควรพลาดนะคะ ณ ที่แห่งนี้ เป็นประติมากรรมชั้นยอดค่ะ ศาลาปฏิบัติธรรมเป็นศาลารูปทรงจัตุรัสโปร่งรายรอบ ด้วยบานกระจกขนาดใหญ่เพื่อให้สัมผัสกับธรรมชาติ
ขอโมทนาคุณบุญตร
และขุนีเขาอันเขียวีชอุ่ม
ศร วันนาคและครอบครัวนะทำบุญที่ดินถวาย
พร้อมทั้งมีสวนดอกไม้นานาพันธุ์โดยรอบ สวยก็สวย เราไม่ได้ ถ่ายทุกซอกทุกมุมนะคะ แค่เห็นก็ตะลึงพรึงเพริดในความสวยงาม ของพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ข้างในนะคะ ก็ยังมี พระพุทธรูปปางสายญาติองค์สีขาวนะคะ อยู่ในนั้น งดงามไม่มีที่ติค่ะ แล้ววันนี้โชคดีมากค่ะ ไปโดยที่ แดดก็ไม่ร้อน ฝนก็ไม่ตกค่ะ อากาศดีมากเลย สวยงามมาก เวลาเราเข้าไปข้างในบริเวณนะคะ เราก็ต้องถอดรองเท้า แล้วธรรมดาของปูนซีเมนต์นะคะ จะทำให้เรา ร้อนมาก ร้อน ที่เท้าเรานะคะ ฝ่าเท้าเราจะร้อนมาก แต่ที่วัดนี้ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่า เขาปูด้วยกระเบื้องสี แล้วก็ คล้ายๆจะมีโมเสสด้วยนะคะ ทั้งพื้นเลยค่ะ ตกแต่งไว้ทั่ว สวยงามมาก เวลาเราเดินนี่ก็จะเย็น ไม่ร้อนค่ะ คือไม่มีรองเท้า เราจะไม่ใส่รองเท้า เข้าไปในบริเวณวัดนะคะ สวย สวยวิจิตร เหมือนเราได้อยู่บนสวรรค์ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวของเราเอง เหมือนพวกเราได้ขึ้นไปสัมผัสกับ ปุยเมฆ เพราะว่าเมฆก็จะอยู่เหมือนกับอยู่ใกล้เรานะคะ บริเวณรอบๆก็เหมือน จะเรียกว่าพาโนรามานะคะ เราสามารถเดินรอบ ดูธรรมชาติที่สวยงาม ขุนเขาที่อยู่ข้างล่าง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี่นะคะ อยู่ข้างบนยอดภูเขานะคะ แล้วภูเขาต่างๆที่อยู่รอบๆก็จะต่ำลง เตี้ยต่ำลงไปก็เห็นต้นไม้เขียวชอุ่มรอบไปหมด ที่นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ คือสวยในธรรมชาติ แล้วก็เป็น มีคติสอนใจต่างๆนานาทุกที่ ให้เรามีสติได้คิด ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เที่ยวเมืองไทยก็ไม่แพ้ในเมืองนอกนะคะ เมืองไทยจะสวยไม่แพ้เมืองนอก ที่นี่ สวยงามมากค่ะ พระธาตุผาซ่อนแก้ว อยู่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอิงธรรมะ ที่สวยที่สุด ไปแล้วไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ที่นี่ สบายตาสบายใจ สวยงามมากค่ะ สวยงาม คือพวกเราไปกันหลายคนเนี่ยค่ะ ลืมกินข้าวกลางวันเลย ด้วยความที่ความสวยของเขา ดึงดูดให้เรา ได้ชื่นชม ได้สัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติ ทุกครั้งที่เราถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็จะเห็นปุยเมฆที่ลอยขึ้นเหนือท้องฟ้า วันนี้ก็คนเยอะมากค่ะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนผู้คน พยายามถ่ายสูงเข้าไว้ สวยค่ะ สวย สวย สวยสุดๆเลย เชิญเพื่อนๆมาชื่นชมความสวย
กับเราทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณบารมีเจ้าวาดนะครับนะแวะมาทำบุญ
โดดเด่นก็ พระพุทธรูปนี่แหละค่ะ พระพุทธรูป พระพุทธเจ้า5องค์นะคะ
ทำบุญสร้าง
เรียงซ้อนกันอยู่ โดดเด่นมากเลยค่ะ เราจะมองเห็นไปแต่ไกล ขณะรถขึ้นไปบนเขานะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควร พอระยะห่างพอสมควรรถ ถนนมันก็จะโค้งนะคะ เราก็จะมองเห็นแต่ไกลเลยค่ะ ถ้าใครมี โดรนนะคะ ก็จะถ่ายได้สวยมาก สวยจริงๆ อันนี้เราก็แค่มือถือธรรมดานะคะ ก็ยังสวยขนาดนี้ อยากให้เพื่อนๆไปชมกันนะคะ ไปเที่ยวชมสวยสวยมาก ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ